Morning เพื่อนมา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 อีกแล้ว มากับวีวีสารดีดีวันนี้ Good morning Guten Tag <laughs> ไปเลยกาแฟดำนะคะ เช้านี้ ไป วีวีจะนำเสนอเมนูอะไรไปดูเลยค่ะ วันนี้ ง่ายๆสบายท้องด้วย หุ่นดีหุ่นสวยไปเลย ยาอายุวัฒนะนะคะ บ้านเรามีกล้วยเยอะแยะใช่ไหมคะ กล้วยอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้กล้วยของกล้วยนี้เคยนำเสนอไปแล้วมีประโยชน์มากมายนะคะ เพราะว่ากล้วยทาน เราจะอาจจะทานแทนข้าวสมัยก่อนเป็นเด็กนะคะ เราก็ยัง ทานแทนข้าวได้ วันนี้จะมีกล้วยกับธัญพืชเห็นไหม จะเป็นสองลูกก็ได้แต่วันนี้วิจะทานหนึ่งลูกเพราะว่าวิจะใส่ โยเกิร์ตด้วยโยเกิร์ตจะใส่สตรอเบอรี่กับวิชอบเดี๋ยววันนี้จะใส่อันเนี้ย วันนี้จะใส่โยเกิร์ต นี้วิตามินสุดยอดคลาสสิกวิต โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่แล้วนี่ โยเกิร์ต โยเกิร์ตให้ลี่ ลูกสีดำๆนะคะ นี่เขาไปเก็บบนเขานะเนี่ยลูกดำๆนี่เนาะ จะใส่โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะคะ บางคนอาจจะทานเป็น ใส่กับ Honig ก็ได้ ใส่กับน้ำผึ้ง นะคะ แต่วิวีจะทานวันนี้กาแฟดำ กับกล้วยนะคะ กับกาแฟดำแล้วก็จะใส่ โยเกิร์ตลงไปหนึ่ง กล่องก็พอแล้วอิ่มแล้วอิ่มนานนะคะ โปรตีนและวิตามินอย่าลืมทำนะคะเดี๋ยววิจะ เทลงไปใส่ นะคะ บางคนอยากทานสองลูกก็ได้กล้วยนะคะ กล้วยมีประโยชน์มากมาย กล้วยธัญพืชนะคะธัญพืชก็เป็นสาร เนี่ยบางคนแต่อย่าเกิน7 เม็ดนะคะ ถั่วอัลมอนด์นี้วิจะใส่ลงไปในกล้วยนะคะ เพราะว่า มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เรา แข็งแรงนะคะ โปรตีนและวิตามินโปรตีนก็อยู่ในโยเกิร์ตนั่นแหละ พนม หรือบางทีถ้าเด็กๆไม่ชอบใส่โยเกิร์ตแล้วก็ใส่นมสดก็ได้ค่ะนม ใส่เบอร์ ใส่นมสดก็ได้นะคะ บางคนจะทานกับขนมปังสัก ตัดสักชิ้นหนึ่งก็ได้ แต่วิวีจะ ชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะทานกล้วยค่ะ กล้วยทำอะไรก็ง่ายๆขอให้ได้มาอย่างกล้วยกล้วย หุ่นดีก็หุ่นดีอย่างกล้วยกล้วยเพราะว่าแข็งแรง นะคะ ถึงจะตัวเล็กตัวผอมแข็งแรง เพราะว่าเราไม่ชอบสะสมไขมันในร่างกายนะคะ เมนู เป็นยาอายุวัฒนะกล้วยบ้านเรานะคะ ทานไปเลยค่ะกล้วย ตื่น อิ่มแทนข้าวนะคะ สมัยเด็กๆพ่อกับแม่ก็ป้อนกล้วยนั่นแหละ นะคะ ไปทำดูนะคะเพื่อนๆนะคะวิวีจะเทนี้ใส่แล้ว กล้วยกับธัญพืชเมนู สุดยอดของวิวีวันนี้นะคะ โปรตีนและวิตามิน อย่าลืมไปทำนะเพื่อน บางคนก็จะเทนมสดลงไปก็ได้ แต่วิวีจะใส่ วันนี้วิวีไม่ใส่นมสด บางคนก็จะนมสดกาแฟ วิจะทานกาแฟดำกับ กล้วยนี่เลยค่ะ เพราะว่าทำให้เราหุ่นดีหุ่นสวย แล้วก็จะเท โยเกิร์ตลงไปนะคะ มีหลายรสอยากรสสตรอเบอรี่รส แฮมเบอรี่ <laughs> ไฮนี่บลูเบอรี่ นะคะเพื่อน นะคะไปทำดูนะคะเช้านี้ เช้านี้สวยกับวิตามิน ซี แล้วก็โปรตีน กล้วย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 จากกล้วย นะคะ เป็นเด็กๆตื่นขึ้นมาก็รู้จักแต่กล้วยนะคะ บ๊ายบายเพื่อนสาระดีดี ถ้าอยากมีสุขภาพดีนะคะ แคลเซียมก็มาจากนมสดนั่นไงคะ นะคะถ้าอย่าลืมทานกล้วยผล ไม้ไทยหาง่ายๆนะคะ บ้านเรา แต่ที่นี่เขาทานสลับกันไปนะคะ นำเสนอแต่ละเมนูนะคะเพื่อนๆ ทานกล้วยกับธัญพืชนะคะ บ๊ายบาย เช้านี้อิ่มแล้ว ไปกับวิวีเลย สุขภาพสุขภาพ